สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ กับเซียนตัวใหญ่ นะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะ มา บ่อยบ้างมาห่างบ้างนะครับ เพราะว่า บางทีผมไปหาเหมาพระไม่ได้อย่างนี้ผมก็ต้องหาตีเหมาตีอะไรเอานะครับ เนาะเพื่อความอยู่รอด นะซื้อแพงๆก็บางทีก็ไม่รู้จะซื้อมาขายใคร นะครับ ก็พอได้พระถ้าเกิดไปได้พระเหมามาสักชุดหนึ่งอะไรประมาณนี้ ผมก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูว่า มีพระอะไรบ้าง นะครับ ปกติก็ซื้อทุกวันนะซื้อพระย่อยซื้อพระอะไร นะครับ เอามา เปิดบูชาราคาเบาๆอะไรประมาณนี้ นะครับ แต่บางทีก็ถ้าพระจังหวะพระ ดูแล้วพระ เข้าตาพระอะไรพวกนี้ก็ ซื้อเหมากันเลย บางทีก็ดูไม่กี่องค์นะครับพระเหมานะครับ เห็นรวบๆผ่านๆก็ถามซื้อกันเลย เอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมพามาดูดีกว่า นะครับ ผมได้อะไรมาก็ถุงนี้แหละฮะวันนี้ได้มาถุงนี้แหละ เดี๋ยวมาดูกันเลย นะครับ ซื้อมาชุดหนึ่ง ก็ดูผมก็ดูมานิดๆหน่อยๆนะครับ ยังไม่ได้ดูดีหรอก ยังไม่ได้ดูแบบ ละเอียดมากมาย นะครับ ถ้าผมจะพามาคัดพระว่าพระอะไรเป็นอะไรบ้าง เนาะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ อ่ะหยิบดิเล่นหยิบดูทีละองค์เลยดีกว่า อย่างองค์นี้ นะครับ ถ้าอย่างองค์นี้นี่ พวกนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพวก สมเด็จ นะครับ พวกเข่าตุ่ม จริงเข่าตุ่มพวกนี้นะครับ เอกลักษณ์คล้ายๆกับปู่บุญเลย นะแต่เป็นเนื้อผง นะครับ เป็นเนื้อผง นะครับ ก็คงต้องตีลงทางสายภาคกลางอะไรประมาณนี้แหละ นะฮะแต่ผมดู พระอย่างนี้ดูไม่น่าเกนะ นะครับ ดูแต่ไม่ใช่พระเก่าอะไรขนาดนั้น นะครับ นะไม่ใช่พระเก่าอะไรขนาดนั้นเข่าตุ่มนะครับ เป็นพิมพ์เข่าตุ่ม พระนี้ก็อาจจะราคาก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราวางแยกๆไว้ก่อนแล้วกัน นะครับ หลวงพ่ออะไรอ่ะ โอ้ผมไม่รู้หลวงพ่อ อ๋อหลวงปู่คุยนะครับหลวงปู่คุยฮะ หลวงปู่คุยหลวงปู่คุย นะครับนี่เขาเขียนไว้นี่หลวงปู่คุย นะครับ พิมพ์อะไรอ่ะ พุทธกวักหรือเปล่า ข้างหลังเป็นพญาครุฑ นะครับ ข้างหลังเป็นพญาครุฑหลวงปู่คุยฮะ นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยๆมาดูกัน ถ้าผมดูไม่ผิดนะ ผมได้ เลี่ยมเงินมา2 ชิ้น นี่จริงๆ องค์นี้เป็นสมเด็จ นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จ สวยดี นะครับสวยแล้วก็ดูเก่าคือเขา พอเป็นเนื้อสมเด็จเนี่ย นะครับคราบดำๆพวกนี้เขา ทารักเอาไว้นะครับเพื่อรักษาสภาพผิวพระ นะครับเพื่อรักษาสภาพผิวพระส่องก็มันดีนะส่องก็มันดี นะครับส่องก็มันดีแล้วก็ เลี่ยม เงินเอาไว้เรียบร้อยเลยนะครับเลี่ยมเงินเอาไว้เรียบร้อย นะฮะโอ้เฉพาะค่าเลี่ยมนี่ก็แพงแล้วครับ นะครับเฉพาะค่าเลี่ยมเงินนี้ก็แพงแล้วนะฮะ สวย นะครับผ้าอย่างนี้สวยดีดูแล้ว เดี๋ยวเอาถุงออกมาตรงนี้ก่อนเนาะผมจะไม่มีที่วางพระ นะครับดูแล้วสวย นะเห็นแล้วชอบส่องเนื้อแล้วมันนะครับก็เล่นเท่านี้แหละ นะครับเพราะว่าพระสมเด็จนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลึก นะครับค่อนข้างที่จะลึกนะครับได้สมเด็จมา เอาวางไว้นะครับผ้าอย่างนี้เราต้องวางไว้ องค์นี้ นี่องค์นี้ก็สวยครับ อย่างนี้แน่นอนฮะ นะครับ25 ศตวรรษ พระ25 ศตวรรษนี่เป็นพระที่ดีนะ แต่ก่อนไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรมากมายเลย นะครับแต่ก่อนไม่ได้ราคาค่างวดไม่ได้มีแบบ แพงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ด้วยการปลุกเสก นะครับพิธี ที่ยิ่งใหญ่ นะครับทำให้พุทธคุณมีดีในตัวเกจิรุ่นปลุกเสกนี่เป็นชื่อเสียงโด่งดังทั้งนั้นเลยนะฮะที่สมัยที่ยัง มีการปลุกเสกพระเครื่อง25 ศตวรรษนี่นะ แต่ราคาถามว่าแพงขึ้นไหมผมก็ว่ายังราคาก็ยังสามารถจับต้องได้นะเราก็เล่นในเนื้อโซนที่เราดูแล้วเป็นพระแท้แล้ว ก็เขาเรียกว่าไง ราคาสามารถจับต้องได้นะห้อยได้นะครับห้อยได้มีหลายเนื้อ มีหลายเนื้อนะครับอย่างเนื้อดินนี่ก็จำนวนการสร้างก็เป็นหลักล้านองค์อยู่แล้ว นะครับพวกนี้จำนวนการสร้างเป็นหลักล้านองค์ นะครับฉะนั้นนะพอหาได้อยู่หรอกฮะพอหาได้อยู่ นะครับถ้ารุ่นไหนที่แพงเกินไปแล้วก็เถิบไปเล่นอีกรุ่นนึงอะไรประมาณนั้น25 ศตวรรษนะครับองค์นี้เป็นเนื้อดิน นะครับสวยนะเนี่ย นะครับสวยสำหรับผมนะ แต่คนอื่นอาจจะมองว่าธรรมดานะครับอ่ะวางไว้วางไว้ นะครับโอ้ผมได้มีดหมอมาเล่มหนึ่ง นะครับโอ้ผมดูไม้ไม่เป็นนะคงจะเป็นมีดหมอพ่อกลวยอ่ะ นะครับคงจะเป็นมีดพ่อกลวยแหละ นะแต่เป็นไม้นะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับด้ามไม้ฝักไม้ผมพวกนี้เป็นไม้ ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งหรอก นะครับไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งก็ดูน่าจะเป็น พวกไม้ ไม้มะยมอะไรประมาณนั้นไหมผมไม่แน่ใจผมดูไม้ไม่ค่อยเป็นแยกไม้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นะฮะแต่เป็นด้ามไม้ฝักไม้ครับนี่ด้ามนี่ฝักมีดหมอนี่ถามว่าดีไม่ดีครับนะครับการพวกสิ่งไม่ดีพวกคุณไสยพวกลมเพลมพัดอะไรต่างๆนะครับเราจะเห็นในหนังนะเห็นในหนังไหมฮะอย่างนี้เขาเรียกว่ามีปากกานะครับมีตัวหนีบเหมือนปากกา เราจะเห็นในหนังนะครับว่าเวลาเขาไปปราบผีอะไรพวกนี้นะครับหมอผีก็ส่วนใหญ่ต้องมีมีดหมอ นะครับการพวกผีสางต่างๆด้วยการพวกผีสางต่างๆด้วยมีดหมอนี่ นะครับเป็นอาวุธได้ด้วยนะ <laughs> เป็นอาวุธได้ด้วย นะครับแล้วก็ขนาดพกพาก็ผมว่าขนาด ไม่ใหญ่เนาะขนาดไม่ใหญ่โอเค นะครับหาติดตัวไว้นะครับเกจิปลุกเสกเยอะแยะนะครับลองหาดู นะครับอ่ะวางไว้นะฮะ โอ้เลี่ยมเงิน องค์นี้เป็นผงสุพรรณ นะครับแล้วองค์นี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงิน ผมได้ถ้าผมดูไม่ผิดนะผมได้เลี่ยมเงินมา2ชิ้น นะครับได้ผงสุพรรณมาองค์หนึ่งแล้วก็ได้สมเด็จมาองค์หนึ่งผงสุพรรณนี้ก็จะมีอยู่3พิมพ์ด้วยกันนะครับพิมพ์หน้าหนุ่มหน้ากลางแล้วก็หน้าแก่ นะครับนี่น่าจะเป็นหน้าหนุ่มละน่าจะเป็นหน้าหนุ่มเพราะดูยังแบบ เขาเรียกว่าไงยังแบบดุดันยังแบบ <laughs> ค่อนข้างที่จะอยู่ยัง กำยำแข็งแรงอยู่เลยประมาณนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นหน้าหนุ่มนะครับสวยดีนะสวยดีนะฮะโซนเนื้อหาเขาโอเค นะครับแล้วก็เลี่ยมเงินนะนี่เขาเลี่ยมเงินนะครับวันนี้เป็นงานเลี่ยมแบบชาวบ้านนะครับแต่อย่างนี้พวกนี้เป็นงานเลี่ยมแบบ ช่างแบบแกะลายนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบหรอกนะครับแล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบคลาสสิกเขาก็เลี่ยมสไตล์อย่างเงี้ย นะครับก็เลี่ยมสไตล์อย่างนี้แล้วแต่คนชอบ นะครับ สมเด็จนะฮะสมเด็จนี่ก็เป็นอะไรที่แล้วแต่ความชอบนะครับได้สมเด็จมากี่องค์วันนี้1องค์โอ้สมเด็จก็หลายองค์อยู่นะ ครับนี่ก็สมเด็จ นะครับนี่ก็พระสมเด็จสมเด็จนี่ คือบางครั้งเนี่ยนะครับ สายตาแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะการดูแต่ละคนไม่เหมือนกัน ฉะนั้น นะครับเราต้อง เขาเรียกว่าไงอะ เล่นพระเอาที่สบายใจนะถ้าเราไม่มั่นใจเราคิดว่าเรามั่นใจอีกคนนึงเราให้คนนั้นดู นะครับหรือว่ายิ่งถ้าเราสามารถตัดสินใจเองได้ยิ่งดีเลยนะครับในการเล่นพระนี่ นะครับเราตัดสินใจเองได้ในสุดยอดเลยนะครับ เนาะสมเด็จนี่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เป็นพระที่มีราคานะ เป็นพระที่มีราคา นะครับองค์นี้วัดพับ วัดพับนี่ก็ ถามว่าโซนเนื้อเป็นยังไงโซนเนื้อก็เหมือนกับสมเด็จนั่นแหละฮะ นะครับโซนเนื้อก็สมเด็จนั่นแหละดูแบบเขาเรียกว่าไงดูแบบ มัน เนื้อมันธรรมชาติความเก่ามีอะไรประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็เล่นกันดูเนื้อกันดูพิมพ์อะไรมาเนี้ยนะครับพิมพ์พระเนื้อพระพวกธรรมชาติความเก่า นะครับถ้าอย่างนี้พิมพ์วัดพับอย่างนี้พิมพ์วัดพับนะครับ องค์นี้จะเป็นปู่ภูวัดอินละ นะครับหลวงปู่ภูวัดอินนะฮะ กับปู่ภูท่านก็จะมีหลายพิมพ์นะครับท่านก็จะมีหลายพิมพ์ นะครับหลวงปู่ภูนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของใครที่ชอบสมเด็จนะหลวงปู่ภูราคาพระเครื่องท่านก็ถือว่ามีราคาค่อนข้างแพง นะครับมีราคาค่อนข้างแพง ค่านิยมค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะฮะหลวงปู่ภูมีหลายพิมพ์แซยึดแขนกลมแขนหักศอกอะไรนะครับหลายพิมพ์หลายพิมพ์ปู่ภูวัดอินนี่ก็มีหลายพิมพ์ นะครับอันนี้ใส่ตลับมาเลยใส่ตลับมาเลย นะครับเฉพาะตลับก็เป็นร้อยละนะครับปู่ทวดนะปู่ทวด นะครับปู่ทวดภาพไม่ได้เลยปู่ทวดนี่ ต้องมีตลอด นะครับพระนิรันตรายนี่ไปไหน ใครๆก็รู้จัก นะครับพอใครๆรู้จักนี่เห็นเราต้องหยิบตลอดเลยนะปู่ทวดนี่พลาดไม่ได้ นะครับหลวงปู่ทวดนี่พลาดไม่ได้เลย โอ้ นะครับ ช่วงนี้ก็จตุคามนี่พอเก็บได้ก็เก็บนะฮะ ผมก็ห้อยนะผมก็ห้อยจตุคามนะครับรู้สึกว่าห้อยแล้วก็ดีนะห้อยแล้วก็ดี นะครับมีโชคมีลาภดี นะครับ จะได้เป็นเศรษฐีกับเข้ามั่ง นะ องค์จตุคามรามเทพนะครับยิ่งใครนับถือราหูนะ ครับน่าใช้นะครับน่าใช้ อนาคตน่าจะกลับมามั่งอะนะครับจตุคามเนี่ยผมเข้าใจว่างั้นนะไม่รู้จะเมื่อไหร่เหมือนกัน <laughs> นะครับองค์นี้มเหสวนนะครับมเหสวน นะครับสวนทางกับทางกับร้ายกลายเป็นดี คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดพระมเหสวน มเหสวนนี่ถ้าเราพูดถึงก็ต้องคิดถึง สุพรรณบุรีเลยนะครับเอาองค์นี้เราก็เก็บไว้ นะครับพวกนี้เป็นชิ้นเงินนะครับพวกนี้เป็นชิ้นเงิน นะครับเขาใส่ตลับทีนี้ตลับเขาก็ใส่มาแล้วนะฮะเขาก็ใส่มาแล้วนะผมไม่ได้มาใส่เพิ่มอะไร นะครับเขาก็ใส่มาแล้ว นะองค์นี้อะไรองค์นี้อย่างนี้พระเปิมเนาะ นะครับใบโพธิ์เยอะอย่างนี้สายเหนือละ นะครับพระเปิมลำพูน นะครับพวกนี้สายเหนือละ นะครับสายเหนือนี่ก็สมัยพระนางจามเทวี นะครับพระเปิมนะครับสมัยพระนางจามเทวี โอ้องค์นี้ก็เด็ดองค์นี้ก็เด็ด องค์นี้เป็นผงคุกลักอย่างนี้เป็นหลวงปู่สุขละ นะครับปู่สุข นะฮะอย่างนี้เป็นหลวงปู่สุขละ นะครับพิมพ์เล็ก น่าจะพวกหูกระต่ายแกมีน่าจะมีพิมพ์นี้มั้งนะ คงมีอ่ะ องค์นี้เก่านะฮะผมส่องดูเก่านะครับผ้าเขาสวยแล้วก็ตลับสวยด้วยนะตลับก็สวยด้วย นะครับตลับก็สวยผ้าก็สวยหลวงปู่สุข นะครับ ฟังชื่อท่านก็ดีดี หลวงปู่สุขปากคอมะขามเท่า นะครับสวยดีนะพระนะครับอันนี้ต้องเก็บอย่างนี้ต้องเก็บไว้เก็บไว้ สมเด็จนะครับสมเด็จก็มีหลายที่นะครับสมเด็จแล้วก็แยกไว้นะครับสมเด็จ องค์นี้ล่ะอ๋อองค์นี้หลวงพ่อผาด นะครับหลวงพ่อผาด24770หรือเปล่านะครับหลวงพ่อผาด นะครับก็ถือว่าเป็น ถ้าไม่มีหลวงพ่อปานใช้เขาก็บอกว่าให้ใช้หลวงพ่อผาดแทน นะครับเนาะ ก็จริงๆแล้วก็เป็นพระทางเลือก นะครับผมก็พูดอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเราไม่มีพระหลักๆแล้วก็เถิบลงมา พระลองๆใช้นะครับก็ไม่ใช่ปัญหา นะครับก็ไม่ใช่ปัญหาก็สามารถใช้แทนกันได้ นะครับแต่ธรรมดาหลายๆท่านก็ ต้องการเอาแบบ ค่านิยมแพงๆฮะ นะครับโอ้ยสมัยก่อนราคาไม่ได้เล่นกันแพงนะเดี๋ยวนี้เล่นกันค่อนข้างที่จะมีราคาเหมือนกัน นะครับสมัยก่อนไม่ได้เล่นกันแพงอะไรมากมายหรอก นะครับผมก็ผ่านฮะ นะครับสวยดี <coughs> โอ้โห นางพญา นะครับ นางพญาครับ เข่าตรงนะนางพญานี้ก็มีหลายพิมพ์นะมีหลายพิมพ์ นะครับวันนี้น่าจะพิมพ์เข่าตรงละ นะครับโซนเนื้อหาอะไรก็โอเคนางพญานี้ก็เป็นชุดเบญจภาคีนะครับเป็นชุดเบญจภาคี ฉะนั้นพระชุดเบญจภาคีนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงใครๆก็ต้องรู้จัก นะครับฉะนั้นเราก็ต้องเก็บไว้นะครับนางพญา วันนี้ได้จตุคามมาเกี่ยวกับสององค์แล้วเนี่ยนะครับ องค์นี้ก็จตุคาม แต่ผมไม่รู้วัดหรอกนะ ผมไม่รู้วัดหรอกฮะนะครับพอดีติดชุดเหมามาแต่ถ้าไม่ได้ติดชุดเหมาก็ อาจจะไม่ได้เอามานะครับพอดีติดชุดเหมามายังไงก็ต้องเอามานะครับจตุคาม นะครับ จตุคามรามเทพ หลวงปู่ทวด นะครับ ถ้าอย่างนี้นี่ อุ้ยไข่ว่านเต็มองค์เลย นะครับไข่ว่านเต็มองค์เลยพระองค์นี้ โอ้อย่างนี้ตีช้างให้อะ <laughs> นี่ตีทางช้างให้เก็บไว้เก็บไว้ โอ้ ตรงนี้พิมพ์พระเปิมนะนี่ เนื้อสวยด้วยนะครับองค์นี้พิมพ์พระเปิม นะครับน่าจะเป็นพระเปิมเนาะน่าจะเป็นสายเหนือและสายลำพูน นะครับนะ ตรงนี้มีอะไรอีก โอ้องค์นี้ถ้าพิมพ์แบบนี้นี่เขาเรียกว่าพระปิลันนะฮะ นะครับ พระพิมพ์แบบนี้เขาเรียกว่าปีลันละ นะครับพระปีลันส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อผงใบลานจะออกเนื้อออกโซนเทาๆดำๆ นะครับแต่ว่าปีลันขาวมีไม่มีฮะก็คือไม่ได้ใส่ผงใบลานก็เป็นปีลันขาวละ นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วพระปีลันน่ะ จะเป็นผงใบลานนะจะผสมผงใบลานผงใบลานเพิ่มเข้าไปเนี่ยนะครับพุทธคุณจะถือว่าเพิ่มทางเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมเพิ่มขึ้นมานะครับเนาะองค์นี้ก็ถ้าไม่มีผงใบลานก็เป็นปีลานขาวนะฮะถ้าพิมพ์นี้ก็พิมพ์ซุ้มประตู นะครับอย่างนี้ก็พิมพ์ซุ้มประตูนะฮะเลขถุงยังไม่หมด นะครับยังไม่หมด นี่องค์นี้ปีกล่องด้วย นะครับหลวงปู่จันดี นะครับหลวงปู่จันดีครับนะครับรุ่นหนึ่งนะครับปี39วัดป่าหินเกิ้งนะครับขอนแก่นฮะหลวงปู่จันดีฮะ นะครับโอ้ยกล่องสวยมากเลยกล่องเหมือนกับ กล่องหลวงพ่อคูณนะครับกล่องสมัยนั้นนะหลวงปู่จันดีตะกรุดเงินด้วยนะอันนี้เป็นตะกรุดเงินด้วย นะครับ สวยดีสวยดี นะครับปี39 39ก็ปีนี้ปี66โอ้เกือบ30ปี นะครับถ้า69 30ปี27ปีนะ27ปีก็โอเคนะครับก็โอเคอ่ะวางแยกไว้นะครับผ้าใหม่วางแยกไว้ โห นี่เหรียญอะไรเนี่ย หลวงปู่หิน หลวงปู่หินขอนแก่นนะน้ำพองฮะในวัดโพธารามฮะนะครับรุ่น2ฮะเหรียญรุ่น2ปี40โอ้เหรียญสวย ได้มากี่เหรียญได้มาหลายเหรียญฮะคือผมบอกก่อนผมเป็นคนเล่นพระเก่านะครับบางทีพระใหม่นี่ผมอาจจะไม่รู้จัก นะครับแต่ก็รู้ก็บางทีเราก็ แยกแยะความแท้เอาอย่างนี้ก็พระแท้นะครับบางทีก็เอามา เก็บไว้เอามา ให้ลูกค้าบ้างอะไรพวกนี้ นะครับได้มาเป็นชุดอย่างเงี้ยหลายๆองค์เนี่ยกี่องค์เนี่ยวันนี้2 4 7องค์นะฮะ2 4 6 7นะครับเดี๋ยวต้องใส่ถุงแยกถ้าไม่ใส่ถุงแยกนี่เดี๋ยวหน้าบี้กัน จมูกช่วงจมูกช่วงหน้านี่จะชนจะถูๆกันหลวงปู่หินนะครับขอนแก่นฮะ นะครับ นี่ก็พระใหม่เหมือนกันผมอ่านก่อน จังหวัดอะไรหลวง อะไรอ่ะอ่านยากจัง นะครับเฮงเฮงเฮง ปี65นะครับโอ้เพิ่งสร้างไม่นาน นะครับปี65ปี65บวงสื่อเฮงไหมเนี่ย อ๋อยี่กอหงนะครับเหรียญยี่กอหง นะครับยี่กอหงยี่กอหง นะครับดีนะยี่กอหงนี่ท่านก็ดีนะ นับถือนี่นะครับโชคลาภ การพนันนี่ดี นะครับนี่รูปถ่ายพ่อคูณฮะรูปถ่ายพ่อคูณนะครับหลังจานดินสอ นะครับรูปถ่ายพ่อคูณหลังจานดินสอนี่ก็น่าจะปีหนึ่งกว่า นะครับรูปถ่ายพ่อคูณอ่ะวางไว้ก่อน นะครับ หลวงปู่คำดีนะครับจังหวัดเลยนะหลวงปู่คำดีปี37นะครับผมได้หลวงปู่คำดีมากี่องค์ อ๋อองค์นี้ก็หลวงพ่อฤทธิ์บุรีรัมย์นะฮะหลวงพ่อฤทธิ์บุรีรัมย์นะครับพวกนี้เป็นพระ พื้นที่นะครับแต่เป็นพระ ที่เขา กรมพื้นที่เขาก็เล่นอยู่นะ ครับหลวงปู่คำดีฮะ นะครับหลวงปู่คำดีจังหวัดเลยปี37หลวงปู่คำดีมากี่กล่องเนี่ยโอ้จะได้ทุนไหมเนี่ย <laughs> นะครับหลวงปู่ท่อนนะเขาเขียนเอาไว้เลยเขากลัวลืม นะครับ อ๋อนี่นี่สายชลบุรีแน่นอนเลยอย่างนี้สายชลบุรี นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นสมเด็จละ เป็นสมเด็จ นะพวกหู บายสีอะไรพวกเนี้ย นะครับพวกหูบายสีอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยววางแยกๆไว้วางแยกๆไว้ หลวงพ่อโตนะครับโอ้บิน หลวงพ่อโตนี่ผ้าสายเหนียว นะครับองค์นี้บิ่นฮะบิ่นนิดนึงนะครับบิ่นนิดนึงไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไร นะ สมเด็จ นี่สมเด็จนี้ก็สวย วางไว้ นะครับโอ้ระฆังนี้ที่ไหนเนาะพระไม่รู้ที่ ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีกฐิน59นะครับกฐิน59นี่เป็นเนื้อตะกั่ว สมเด็จองค์นี้ นะครับสมเด็จองค์นี้สวยมันดีจัง นะครับสวย จะหมดแล้วมั้งนี่พระหลักๆผมไม่ค่อยได้เลยนะนี่ นะครับได้แต่พระย่อยๆมา ชุดนี้อะไรอ่ะ อ๋อมีปู่ทวด นะครับมีปู่ทวด มีหนุมาน ปู่ทวดมีหนุมานพระเจ้าตากสินหลวงพ่อโสธรนะฮะ นะครับ นี่ก็เป็นวิธีแยกพระคร่าวๆนะครับคือการแยกพระก็เหมือนกับว่าผมพูดตรงๆนะ แยกพระที่เรารู้จักกับพระที่เราไม่รู้จักแยกพระใหม่กับพระเก่าแยกพระค่านิยมกับค่านิยมมากค่านิยมรองว่ากันไปนั่นแหละ นะครับอย่างสมเด็จนี้ก็สวยดีเก่าใช่ไหมอย่างนี้ก็เราเป็นคนผมเป็นคนชอบได้พระสมเด็จผมแยกสมเด็จเอาไว้ต่างหาก นะครับก็แยกสมเด็จไว้ต่างหาก นะฮะ <coughs> เหรียญรัชกาลที่5เหรียญร5นะครับปี36วัดนางชีนะครับออกวัดนางชีปี36นะครับรัชกาลที่5ก็ดี นะครับหลวงปู่หมุนฮะหลวงปู่หมุน นะครับบ้านจานหลวงปู่หมุนบ้านจานศรีสะเกษ นะอันนี้ชุดเล็กละนี่ชุดเล็ก โอ้ชุดนี้ก็สวย นะครับชุดนี้ก็สวย ทีนี้พระเก่าอยู่ โอ้หมดละ นะครับไม่รู้จะเป็นยังไงเลยเพราะว่า พระหลักๆที่เราไอ้นี่ก็ได้มาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ซื้อถูกมากเขาก็ไม่อยากขายให้ นะครับก็ต้องซื้อมีราคานิดนึงอะไรประมาณนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับลองดูลองเล่นดูหลวงพ่อผาง นะครับหลวงพ่อผางฮะขอนแก่นฮะ นะครับปี12หลวงพ่อผางปี12นี่มีหลายบล็อกนะมีหลายบล็อก นะครับมีหลายบล็อก นะครับ <coughs> ปกโพนะครับสมเด็จ อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะ นะครับก็ประมาณนี้แหละ คือบางครั้งเนี่ย ในการเหมาพระเนี่ยก็เป็น เขาเรียกว่าไง เป็นอย่างหนึ่งที่เรียกว่ามีความเสี่ยงเหมือนกัน นะครับฉะนั้น ราคาเนี่ย เป็นอะไรที่ ต้องดูที่ราคาละบางทีก็เหมามาองค์หนึ่งเหมามาทั้งชุดเนี่ยขายองค์หนึ่งก็คุ้มละนะครับถ้าเรามีที่ขายแพงๆอ่ะ แต่ส่วนตัวผมไม่มี ลูกค้าซื้อแพงๆอ่ะก็เลยแบบ นะครับก็เลยขายได้แต่ราคาย่อยๆนะครับบางท่านเขา ปล่อยองค์เดียวก็คุ้มแล้วเขาคืนทุนแล้วอะไรประมาณนี้ที่เหลือคือกำไรอะไรประมาณนี้หรือขายองค์เดียวก็ตีกำไรเลย นะครับแต่ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่เทคนิคใครนะครับในการเล่นพระแล้วแต่เทคนิคใครดีกว่า นะครับอ่ะวันนี้ก็ได้พระมาประมาณนี้แหละเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาถ้าผมได้เหมาพระมาอีกเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดู ผมจะพามาแยกพระพามาคัดพระว่า เวลาเราคัดเวลาเราแยกเนี่ยนะครับยังไงจริงๆแล้วการคัดพระการแยกพระก็เรื่องปกตินั่นแหละ อันไหนที่เรา คิดว่ามีราคาเราก็แยกไว้อันไหนที่เราคิดว่าราคารองลงมาเราก็แยกออกมาอีกกลุ่มหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ คลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก็จะไม่รู้เมื่อไหร่ถ้าได้พระมาเมื่อไหร่ก็จะมาเมื่อนั้นแหละฮะนะครับ ก็ผมหวังว่าเนาะในการทำคลิปของผมแต่ละคลิปก็คงจะพอมีประโยชน์บ้าง ผมฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อๆไป นะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะฮะก็ขอให้ทุกท่านนะฮะสุขภาพดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง นะครับคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ